พอยัง พอยังพอยัง อ๋อทำไมนี่จุกเลย พอแล้ว มีความสุขปะถามตรงๆ มีความสุขปะ ไหนใครมีความสุขขอดอกไม้เต็มหน้าห้องเลยค่ะ ซีมิกกี้มานะคะ พวกที่มีความสุขบนความทุกข์ของคนอื่น เหนื่อยปะเหนื่อยปะ ถามว่าถามว่าพวก มนุษย์ ขอบคุณด้วยนะ ไม่ไหวแล้วอ่ะ ชุดนี้น่ารัก มันนึงต้องปิดไว้นิดนึง อ่ะพี่บิบี้จ๋าเดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวฟ้าจัดให้อะปะล่ะ หนึ่งหนึ่งคอนเซปต์ เอาเอาเอาไปหนึ่งกระบวนท่า เปิดก๊อกน้ำให้หน่อย พี่บีจ๋า <coughs> พี่บีบี้จ๋ามันจะดีเหรอคะต้องห้าสิบห้าตบมือแน่แต่ว่าเอ่อถ้าเกิดพี่บีบี้มีอีกสักสิบเซ็กซี่นะ ถ้ามีเซ็กซี่เซ็กซี่นะฮึมอ่ะพี่ จริงคืนนี้นะฮึมฮึมเลยพี่ เอาเปล่าเอาเปล่าเอาแบบว่า เอ่อ ถ้ายากไหมถ้ายาก แตกเลยหุ่นเหนื่อยว่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้นะคะนางฟ้าก็ <coughs> ถ้ากดมาขนาดนี้ เอช ดี ไปเลยดีกว่า เดี๋ยวน้องฟ้าเนี่ยข้างซ้ายเนี่ยอ้าน้องฟ้าเนี่ย นั่งขยับขารูปตัวเอ็มข้างซ้ายเนี่ยเขียนปี้ข้างข้างขวานี่ก็เขียนปี้ รวมกันรวมกันนางฟ้านี่ปี้สองข้างเลย ไม่ใช่นางฟ้าเขียนปี้ปี้นางฟ้าเขียนย้อนสอนขึ้นมาเลยพี่ปี้ปี้ ขอบคุณพี่ปี้มากนะคะผมขอท่ายากส่งไปต้องหนึ่งร้อยห้าสิบโอ้ยชิวตี้ เฮ้ยทำไมชิวตี้กดเยอะขนาดนั้นล่ะชิวตี้ อ๋อเก็บเก็บไว้กินข้าวมั่ง ไม่ได้หลับไม่ได้นอนแน่ใช่ค่ะค่ำคืนนี้นะคะอยู่ด้วยกันกับ DJ Nangfah ฝนตกนี่ดังแจ๊ะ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  สวัสดีเดอะบอลด้วยนะคะสวัสดีค่ะ เฮ้ยจะลงแล้วมันไม่ไหวแล้วน้องฟ้าเครียดอ่ะนี่ bye bye เลย ไปแล้วนะ ไปแล้วนะเซ็กซี่สักหนึ่งท่อนไหมเซ็กซี่หนึ่งท่อนไหม เครียดหรือง่วงเหนื่อย เซ็กซี่สักหนึ่งท่อนไหมจ้า เอาเหรออ่าได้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 สักหนึ่งท่อนปะ เพลงมันดังไปหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวน้องฟ้าเต้นนะคะแล้วก็ ลาไปก่อนเลยนะคะเดี๋ยวจะไปหาน้องหนมจีนนะหนมจีนขึ้นมายัง ขึ้นยังหนมจีนขึ้นยัง รอวันพรุ่งนี้นะเพชรแน่นอน ได้โคตรเจ็ดแน่นอน ขอบคุณมากมากเลยนะคะกลางคืน กำลังจะจัดเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวรอหนมจีนขึ้นเดี๋ยวน้องฟ้าเต้นอีกหนึ่งท่อนนะคะเอ่อใครมีเซ็กซี่กดเซ็กซี่กันเข้ามาเยอะๆเลยยิ่งเซ็กซี่เยอะเท่าไหร่นางฟ้านี่สายไม่หยุด แล้วก็เดี๋ยวจะไปต่อกันที่เอ่อดีเจขนมจีนนะคะโอเคปะโอเคไหม มามา ขอบคุณนะคะขอบคุณของขวัญด้วยเฮ้ยขวัญขวัญขวัญส่งโอนนี้ก็ดีนะขวัญขอบคุณมากๆนะคะขวัญอ่ารถยี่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  ขวัญทำพี่เพียก่อนลง พี่เพีย ขอบคุณพี่นัทด้วยนะคะสีเซ็กซี่นะ เออเยอะ ขอบคุณสองเป็ดนะคะพี่พี่พี่เดี๋ยวก่อนนะ จะได้ลงไหม พี่ซัมมีฝากมาโอ้ยตัวไม่มาเชลก็มาขอบคุณเป็ดด้วยนะคะสองเป็ดนะคะหนึ่งสองสาม ทำอะไรให้เกียรติชุดแมวเหมียวหน่อย เข้าห้องทีไร เข้าห้องทีไรเงียบเงียบใช้คำว่าเงียบดีกว่านะคะหรือไม่ก็พิมพ์ว่าตพัด เข้าห้องทีไรเงียบทุกทีเลย ปี้ปี้ขอห้างคาถาแอนดี้อย่าไปทำแบบนั้น ขอบคุณด้วยหนึ่งจุ๊บนะคะแจกเลิฟนะคะนางฟ้าจะเต้นนะ เหนื่อยนะ ดอกไม้มาขอบคุณสำหรับผ้าคาถาแคนดี้ค่ะ เอาโปรไหนหายใจเข้าออกก็เฮ้อเธอหรือว่าจะเอาลิ้นรัว เอาลิ้นทำไมไม่รอทำไมไม่รอน้องฟ้าออกไมค์ไปเลยล่ะคะ ให้ลงไมค์ไปเลยค่อยพูด ขอบคุณมากๆเลยนะคะหนึ่งสองสาม เซ็กซี่ไหมคะเซอร์ จะเต้นแล้ว ดอกไม้มาเซ็กซี่มานี่ท่อนสุดท้ายนางฟ้าลากไปหาหนมจีนแล้วนะ อ่ะ แป๊บนึง <coughs> อ่ะ มันไม่ได้เรียกว่าพุง บ๊ายบาย ไปหาขนมจีนกัน ฮ่า